เคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ งานติดตั้งป้ายทะเบียนกันน้ำแท้นะครับ งานติดตั้งป้ายทะเบียนกันน้ำแท้ของเราจะมีเพจอลูมิเนียมรองแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะยึดติดกับตัวรถ ถ้าไม่งั้นถ้าบางที่ทำมาจะแปะกับตัวรถไปเลยเวลามีปัญหา นะครับ service ทำให้สีนี้ถลอกนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังที่ติดแล้วครับ ด้านหลังนะครับที่ติดแล้วนี่ฮะป้ายสวยเลยนะฮะเลือกเป็นขอบดำนะครับ ติด stitching นะฮะที่เป็นสีขาวแบบนี้ฮะห้าสองห้าเก้าฮะเลขสวยเลยฮะเดี๋ยวมาดูงานติดตั้งจริงด้านหน้าฮะ นี่ฮะงานติดตั้งจริงด้านหน้านะครับ มาดูเลยฮะช่างกำลังจะทำนะครับ แบบนี้ฮะ นี่ครับ ลอกนะครับลอกกาวที่ติดนะครับ ออกเลยนะครับ ลอกให้เสร็จแล้วก็ตัวป้ายนะครับ เราจะใส่น้ำยา primer นะฮะเพื่อสร้างแรงยึดเกาะนะครับ เราลอกกาวเสร็จนะครับแป๊บหนึ่งครับ ดูแบบ real time เลยครับ เล็งให้ได้ระดับนะครับ ช่างก็จะเล็งให้ได้ระดับ แล้วก็ ซ้ายขวา balance บนล่างนะครับ พอแปะแล้วนะครับ เมื่อติดแล้วเนี่ยฮะ จะขยับไม่ได้เลยนะครับ สิ่งที่ต้องเอาออกได้ก็คือเอาคัตเตอร์กรีดออกนะครับ เท่านั้นอย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับป้ายทะเบียนกันน้ำแท้ ใครสนใจ inbox ได้ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ